สวัสดีครับเพื่อนๆมาพบกับปัญญาทานใสนะครับ วันนี้อาหารเย็นก็จะมี แกงสับปะรดใส่ไก่นะครับนี่สับปะรดเราก็หั่นเอาไว้แล้ว ปัญญาก็สับๆเอาไว้พร้อมแล้วนะครับเป็นสับปะรดทั้งหมดนี้คือ9ลูกนะครับ2กระมังเนี้ย แกงไก่ใส่สับปะรดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นอะไรนะ ผัด มะระขาวนะครับ ไม่รู้เพื่อนๆจะทานเป็นไหมนะครับก็ทานได้นะครับอร่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปัญญากำลังจะสับไก่นะครับเรามาดูวิธีการสับไก่ของปัญญากันนะครับ ตามมาเลยครับยังไงก็กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปทุกคลิปที่ปัญญาลงนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นไก่ปีกๆเนี้ยเราจะไม่สับนะครับเพราะว่ามันเล็กอยู่แล้วเราก็จะเอาไว้ต้มน้ำซุปพรุ่งนี้เช้าเป็นแกงจืดนะครับพรุ่งนี้แต่อันนี้เราละลายไก่ไว้ส่วน ชิ้นใหญ่แบบนี้เราจะต้องสับครึ่งนะครับ เราก็ต้องระวังมือเราด้วยนะครับ เพราะเราใช้มีดนะครับเพราะว่าความปลอดภัยของร่างกายเราก็สำคัญนะครับ ต้องบอกก่อนว่า ใครที่มางานเกี่ยวกับงานกุ๊กนะครับก็ ต้องใช้ความอดทนสูงนะครับเพราะว่าต้องตื่นตั้งแต่ดึกดื่นนะครับเราก็ จะต้องตื่นประมาณต้องตื่นตี 3นะครับปัญญาตื่นตี 3ทุกวันนะครับ ตื่นมาล้างหน้าแปรงฟัน แล้วก็เสร็จก็จะประมาณตี 4ครับไม่ใช่ตี 4ประมาณตี 3:15ทีก็เดินลงมาทำงานแล้วนะครับ ก็จะวนแบบนี้อยู่ตลอดแต่ว่ายังไม่ได้วันหยุดเลยนะครับ ตั้งแต่วันที่25นะครับปัญญายังไม่ได้หยุดเลย แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เขาจะจัดให้หยุดนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามช่องปัญญาทานใสด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหารนะครับว่าจะน่าทานมากขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแรงงานไทยในไต้หวันนะครับวันนี้เป็นวันเสาร์ ที่11นะครับ ตอนนี้อาหารของเราก็เสร็จแล้วนะครับวันนี้มีกับข้าว4อย่างนะครับ1ก็คือนี่ วัตถุดิบที่ปัญญาทำวันนี้นะครับก็จะมี แกงสับปะรดใส่ไก่นะครับเป็นแกงกะทินะครับ2เป็นผัดผักรวมนะครับอันนี้ปัญญาเป็นคนผัดเอง แล้วก็3มีต้มจืดมะระนะครับ ปัญญาพูดผิดนะครับวันนี้เอาไม่ใช่หม้อนี้ เปิดหม้ออีก นี่ต้มจืดมะระนะครับ อันนี้ป่าเป็นคนทำนะครับ ส่วนอันนี้ปัญญาเป็นคนทำเองนะครับ แล้วก็เมนูนี้เป็นพี่แจ็คทำนะครับ ก็3เมนูนะครับ วันนี้อาหาร3อย่างแล้วก็ ทุกๆอย่างก็อร่อยหมดเลยนะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ หน้างานของปัญญาวันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็หากใครที่กำลังจะเดินทางมาทำงานที่ประเทศไต้หวันนะครับ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะครับ ก็มีอาจจะมีหลาย ๆ อย่างที่ไม่ตรง ไปตาม ที่เราคาดหวังนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องหาวิธีแก้แล้วก็วิธีที่จะแบบเรียกร้องความยุติธรรมอะไรต่างๆ มันก็ต้องมีกระบวนการของมันนะครับ ก็อยากให้แรงงานไทยในไต้หวันนะครับสู้ๆนะครับ ก็ เพื่อนๆแรงงานไทยในไต้หวันที่อยู่สนามบินเถาหยวนนะครับมันเป็นคนงานก่อสร้างก็สู้ๆทุกคนนะครับ ปัญญาเป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ปัญญาก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองเหมือนกัน แล้วก็ ยังไงเราก็ต้องอดทนแล้วก็ทำงานให้มีความสุขนะครับ อย่ามีความทุกข์อะไรให้มันมากก็ความทุกข์เอาไว้ด้านหลัง เอาความสุขมาไว้ที่ใบหน้าของเรานะครับ แล้วโชคดีจะเข้ามานะครับ แกงของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากๆเลย เราก็ตักให้เท่าๆกันหอมมากเลยอะหอมสับปะรด ก็ที่บ้านเราก็จะเป็นแบบว่าแกงสับปะรดใส่หอยแมลงภู่แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะครับ ก็ใส่ไก่แทนแล้วก็นี่ก็มีพี่อิสลามหนึ่งท่านนะครับเขาก็ได้ทานให้อร่อยได้นะครับ นี่เมนูแกงของเรานะครับ เดี๋ยวมาชมเมนูผักต่อไปครับ ผักอยู่ด้านโน้นตามมาเลยครับ Follow me บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะครับ <laughs>